มึงเป็นกระสอบทรายของกูบ้างล่ะ ตึ้งตึ้งตึ้ง เปี้ยงเข้าไปหายไปอีกครับและโดนเร่ง turn โอ้โห ติดสัญลักษณ์ death อยู่นะลวงไพ่ตัวเดียวถ้ามันจะเก็บ 3-1 ได้ก็เอาดิ เฮ้ยจะตายเอา เฮ้ยชิบหาย 1-3 ถามจริง
I have just begun. Ain't no mercy.
เพื่อนๆครับก่อนหน้านี้ที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่ามีตู้ O7K ใช่ไหมแล้วผมอ่ะก็เติมแพ็ค O7K ทั้งหมดไปแล้วนะฮะมันจะได้ O7K มา 2 ตัวนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับตัวแรกที่ผมได้มาก็คือน้องไพรนะฮะตัวนี้นั่นเองนะครับและผมก็ไปทำ quest นะทำให้ผมสามารถเปิดสุ่มได้อีกจนการันตีนะฮะได้เจ้าโรซี่มาเพิ่มนะฮะตัวของโรซี่เนี่ยฮะจะเป็นสาย support นะครับ skill นี้มันจะมีผลทำให้ติด death ด้วยนะครับเหมาะกับการเล่นกับทีม death มากเลยนะครับและทีม death เนี่ยตัวหลักๆเลยก็จะเป็นทางด้านของคริสนะครับจะเป็น Seven Knight นะครับตัวนี้ก็มีคุณสมบัติของการตีให้ติด death นะครับเหมือนกันกับโรเซ่เมื่อกี้นะฮะโรเซ่อะไรล่ะมาแบ็คพิงเฉยแต่ว่าทีม death ของผมอ่ะยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากันดีกว่าฮะจัดหนักมาเลยนะ3แพ็คแบบแน่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะรับทั้งหมดเลยและไปสุ่มกันนะครับเพื่อไม่ให้รอช้านะฮะผมจะให้ดู list ที่ต้องการก่อนนะครับเพตันนะครับแล้วก็คริสนะครับตัวนี้นะเป็นตัวที่เราจะมาทำทีม death กันนะครับส่วนตัวรองนะครับก็จะมีทางด้านของน็อกนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีสถานะ death ด้วยนะครับ skill ของเขาเนี่ยนะก็เล่นกับคริสถือว่าดีมากเลยฮะที่เหลือก็เป็นปาสคาวกับทากะเอาไว้ลงพวกแบบปราสาทกับตีบอสต่างๆนะครับไปะเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริง ปึ๊บ โอ้ออกอย่างเยอะแล้วยังไงเย้ยไม่มีอะไรเลยการันตีในครั้งต่อไปฮะมา ตึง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 เสียงอย่างนี้เนี่ยก็คือออกแน่นอนนะตัวแรเนี่ย มาเป็นอะไรครับ และตัวนี้คือ
เฮ้ย ใช่ไหมวะ
เฮ้ยคุ้นๆนะกูว่าเนี่ย
อย่าบอกนะชานเซลเลอร์อะ
แสงสว่างโปรดส่องนำทางในยาม
ลูดี้ครับผมโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะตรง rate นะครับโอ้โหเสียวเลยนะตอนแรกคิดว่าเป็นชันเซเลอร์นะครับแต่ผมลืมดูไปว่ามันมีเพชรตรงนี้ด้วยนะครับไปลุยกันต่อตรง rate สวยตรง rate เหรอวะเดี๋ยวนะกูต้องการคิดกับเพตันไม่ใช่เหรอคิดกับเพตันเอาไม่ตรง rate นี่หว่าแต่โอเคฮะได้ลูดี้มาผมเปลี่ยนเลยแล้วกันผมจะใช้ลูดี้ <laughs> ลูดี้อะดีละไปต่อครับ ฮึบ โอ้โห จินอีกแล้ว
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
มึงอะแหละไม่ต้องมาแล้วไอ้เหี้ย ทำไมไม่มีแสงไม่มีเสียงอะไรให้กูฟังเลยวะ อู้อู้
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
ทุกคนสนุกกันไหมคะ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
แล้ว ตัวนี้คือ น็อก
ฉันรู้สึกว่า ตัวเองเริ่มไม่ใช่มนุษย์เข้าไปทุกที
รู้สึกว่า มาแล้วครับผมในที่สุดนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะต้องใช้ปั้นเพื่อทำทีมเดธนะครับน็อกสำคัญมากๆเลยถือว่าดีครับ เพื่อแห้งเลยทีนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้องเก็บการันตีใหม่เลยเหรอ กูอยากได้คริส ขำอะไรวะเปี้ยงเข้าไป โอ้โห อุ้ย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 เสียง ตุริงตุริงตุงตังติงตังตุงมาแล้ว สัก3ตัวไป โอ้ตัวเดียวก็พออึ๊บ อ้าวตัวอะไรวะเอ้ยมาแล้วว่ะคริส
จงก้าวออกไปสง่าผ่าเผย
หอวัง <laughs> มาแล้วลูกจ๋า โคตรแอคเดี๋ยวผมทำคริส C2 นะครับตอนนี้ก็ได้ C1 แล้วนะครับเพราะของเดิมผมมีอยู่1ตัวไปกันต่อฮะ อู้ว้ายไอเชียเอาเรื่อง
มาแข่งกันใหม่นะ
แล้วตัวนี้คือ เฮ้ยน็อกโอ้โหก็ยังดีฮะ
ฉันรู้สึกว่า ตัวเอง
ไม่ใช่มนุษย์โอเคไปต่อครับผมบอกเลยนะทีมเดทแม่งสนุกอะแม่งเล่นโคตรมันเลย แต่ขอเพิ่มอีกสัก 2-3 ตัวนะขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งไป ไม่มี
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
อีวานกูทะลุกราฟไปแล้วตอนเนี้ย และเพชร 1,000 สุดท้ายของผม อึ๊บ ติงตุ้งติงตังตุ้ง ไม่มีครับอันนี้ไม่มีละ
ข้าคนนี้คือจูพีไงล่ะคะ
คุณจั่วไพ่มาผิดใบสินะครับ
กูจั่วมึงออกมาเนี่ยรู้สึกผิดมากเลยเหลือ500สุ่มต่อไม่ได้แล้วหมด ผมเหลืออยู่500เนี่ยผมคิดไว้แล้วครับว่าผมจะเตรียมเอาไว้ทำไมนี่ฮะเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้นะครับที่ห้องคอสตูมนะฮะนี่ มันจะมีชุดของน็อกอยู่นะครับแล้วเท่มากเลยครับตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ500นะครับเพราะฉะนั้นก็กดมาเลยครับลดราคาอยู่ก็จัดเลย เป็น skin นะฮะไปสวมใส่ ไอ้โคตรเท่อะเพราะว่าร่างน็อกปกติเนี่ยนะครับมันดูง่อยมากเลยอ่ะพอใส่ร่างนี้ปุ๊บแม่งดูแบบโอ้โหเหี้ยออร่ามาเลยเว้ย เท่จัดและเนื่องจากคนจริงมันต้องไปสุดนะครับผมก็เลยจัดแพ็คเพิ่มมาอีก1แพ็คนะครับซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปสุดครับไปสุดเราไปสุ่มกันต่อเลยผมอยากได้การันตีอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะคริส C2 อึ๊บ โอ้โหออกเยอะอยู่นะจินฮะ
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
เม
ยิ่งวุ่นวายชะมัด
แล้วก็จิน
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับ
เลย
วุ่นวายชะมัดเลยมึงอ่ะ
มาใหม่
โอ้โห
กล้าลองดีกับข้างั้น
พี่เยี่ยนะอันนี้นอกเลทนะครับน่าจะไม่พอนะไข่หนึ่งครั้งโอ้ ตึงตึงตึงไม่มีเลย เป็นไอ
คืนนี้ต้องฉลองด้วยเหล้ารัม
อะไรวะเนี่ยลืมวิกตอเรีย ลืมชื่อเฉยครั้งสุดท้ายของผม ไม่ตื่นดึงตื่นดึงเลยอุ้ยแต่ยังไงเสียงมัน
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เหมือนจะมีออร่าอยู่นะ จิน
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่ ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
โอ้โหจินแม่งออกถี่จัดเลย my god อะไรครับพี่หมดเกลี้ยงแล้วครับไข่16ครั้งจะการันตีนะก็คงต้องไปฟาร์มบี้กันมาก่อนเนาะตอนนี้คือหมดตูดละตอนนี้นะครับผมก็ไปฟาร์มเพชรมาเพิ่มนะฮะการสุ่มครั้งสุดท้ายของเรานะครับที่จะการันตีนะ รอบนี้จะการันตีนะครับต้องได้นะฮะขอให้อยู่ใน list ด้วยเถิดเปี้ยง
ขอให้ฝันเป็นจริง
ฝันเป็นจริง มันจะมีเสียงดึงดึงดึงนะฮะเวลาที่จะได้พวกตัวพิเศษเงี้ย แบบนี้ ไม่ได้ว่ะแต่ว่าอันนี้มันการันตีไงเพราะฉะนั้นมันก็มีแสงอยู่แล้วนะฮะผมนึกว่าจะมีเสียงดึงดึงเนี่ยไม่มี การันตีตัวนี้คือ
มันจ้าซะเหลือเกิน
แสงสว่าง โปรดอยู่เคียงข้างฉัน
ตัวอะไรวะ
ผืนพระสุธา จงกรีดร้อง
อันนี้
ขอลงทันในนามแห่งแสง
รุ่นเลด ไอ้เหี้ยจันจะเลิกในที่สุดแม่งก็มาจนได้รัดก็โคตรเกลียดแม่งเลยตอนนี้นะครับผมทำคริสนะครับเป็น6ดาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเกรดคริสให้มันตึงๆกว่านี้นะฮะ นี่ใส่ไปเลยครับ
พลังแห่งนรกแข็งแกร่งขึ้น
เป็น C1 นะครับแต่คริสจะโหดกว่านี้ต้อง C2 นะเพื่อที่จะเพิ่ม skill ทั้งหมดบวก 6% นะครับสำหรับอันนี้นะสูบดวงวิญญาณของคริสเนี่ยนะครับแต่น่าเสียดายนะที่เราหา C2 ไม่ได้นะคือผมอยากจะปั้นคริสมากเลยสุดใจ
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเรายังมีลูดี้ครับ
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
และลูดี้ของเราเนี่ยเป็น C2 ด้วยนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะ เกาะลูดี้ก็ถึกขึ้นนะครับนี่ลูดี้ C2 แล้วสำหรับตัวของน็อกเนี่ย
ความตั้งใจของฉัน ไม่มีวันสั่นคลอน
เดี๋ยวเราจะต้องไป พัฒนาให้มันกลายเป็น6ดาวก่อนนะครับใส่พวกกิกกี้ลงไป ปึ๊บ โอ้เงินหมดแล้วเหรอเหลือ 1M เองอะ งอ น็อก6ดาว นะครับนี่เปลี่ยน skin ด้วยนะฮะแบบเท่ๆไปเลยไหนๆเราก็ปั้นทีมจนเสร็จแล้วนะฮะแวะมาหากระสอบทรายเพื่อนรักสักหน่อยดีกว่ามันชอบบอกว่าผมเป็นกระสอบทรายของมันนะครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้มึงเป็นกระสอบทรายของกูบ้างล่ะทีมของผมนะจะใช้น็อกยืนหน้านะครับแถวหลังจะเป็นลูดี้โรซี่นะครับคิดแล้วก็ลูซี่นั่นเองนะครับอันนี้ต่างกันนะฮะอันนี้โรซี่อันนี้ลูซี่นะฮะชื่อมันคล้ายกันนิดนึงนะไปลุยกันเลยดีกว่าใช้แผนหน้า1หลัง4นะครับ ใจร้าวน่าจะได้เปิดก่อนอยู่แล้วเพราะว่า speed ผมน้อยมาก แต่ถ้ากูได้ skill เมื่อไหร่นะมึง ยังไง จริงๆผมต้องให้น็อกยั่วยุก่อนนะเนี่ยแต่ว่าน็อกดันติดหลับนะครับเมื่อกี้ น็อกก็เลยไม่ skill แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ติด death ไป3นะครับของใจร้าว ฮิวไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่า เราแค่ทำสัญลักษณ์ให้เตะอีก1ครั้งนะฮะทีมของใจร้าวก็จะตายไป3ตัวเลย ทีมเรามันเน้น death อย่างเดียวนะไม่เน้น damage เฮ้ยสกง skill บ้างดิ ล้างสถานะครับลูซี่ เอาหน่อยเว้ย ตึ้งตึ้งตึ้งหายไป2นะครับเห็นนะ ติด death นะแล้วก็ทีมผมได้ heal ด้วยนะครับหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามตายอ่ะ อย่าติดหินนะ โอเคไม่เป็นไร คริส เปี้ยงเข้าไปหายไปอีกครับ ดูดิ ตายรัวเลยฮะถึงแม้ว่าทีมเรามันจะแบบไม่ค่อยมี damage นะเว้ยแต่ฝั่งถึงใจแล้วล่วงกันเป็นแถบและโดนเร่ง turn โอ้โห หายอีก1แทโอ เหลือ2ตัวนะไพรกับ ตัวอย่างคังุระคือ combo ของใจร้าวนี่ก็เป็น combo นี่นะเขาเรียกอะไร combo meta นะครับแล้วเราก็ชุบขึ้นมาใหม่ฮะ จะตายจะตายเราชุบขึ้นมาใหม่ ถึงมากครับ และฮิวครับ ติดสัญลักษณ์เดทอยู่นะล่วงและเหลือตัวท้ายไพร ไม่ไหวแล้วแหละใจร้าวเว้ย นี่ขนาดผมเอาทีมแบบ ทีมนอก meta เนี่ยมาตบใจร้าวยังล่วงใจร้าวนี่ใช้ทีม meta นะเป็นไพรเป็น คังูระแทโอคือตัวแบบอย่างโหดเลยนะ ยังโดนกูตบเลยเพื่อนเอ้ย โยโย่ครับ ผมยืนได้ทั้งวันน่ะ ไพรตัวเดียวถ้ามันจะเก็บ 3-1 ได้ก็เอาเลย damage ผมไม่มีอยู่แล้วฮะเน้นติด death นะแล้วเมื่อไหร่จะติดอ่ะ เมื่อไหร่จะติด death อ่ะ โอ้โหตีแรงนะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้ว ลงไปอีกหนึ่งครับ อุ้ยจะตายเอา เฮ้ยชิบหาย 1-3 ถามจริง ชุบเร็ว โอ้ชุบไม่ทันเอาไอ้เหี้ย1-3ตายไอ้สัส
ไม่ได้แดกผมหรอก
แม่งเมื่อกี้กูแพ้ได้ยังไงวะโอ้โหหมั่นไส้ว่ะสงสัยทีมนี้มันยังแบบว่าประสิทธิภาพไม่สูงพอนะครับมันยังเป็น C1 C2 กันอยู่เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเปลี่ยนรูปแบบทีมนะฮะเป็นหน้า 4 หลัง 1 นะครับให้เจอของจริงไงใจร้าวนี่คือ full combo ของผมนะครับ สุเคนะเอาจริงกันนะโห speed ของใจร้าวยังเร็วกว่าอีกเหรอ โคตรเอาอ่ะ จงลืมตาติดแข็งไป3ตัวครับ สวนกลับมา และไทโอทะลุ buff เข้าไปแตกหนึ่ง ไทโอเร่งเธอนะฮะของใจร้าวโอ้โหแรงจัดเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับทีมผมฮะ มันเป็นทีม undead อยู่แล้วครับตายเกิดใหม่ ไม่เป็นไรชิวๆคันๆตายไปหนึ่งครับและไพร โอ้โห skill เดียวหายไป2 O7K มีแค่ตัวเดียวจะสู้อะไรกับผมมี O7K 2ตัวนะเว้ย ลวงไปอีกหนึ่งและสุดท้ายครับ แทโอตัวเดียว แพตัน skill หนึ่งปุ๊บจบเลยอ้าวแต่แพตันกูตาย แทโอตัวเดียวมันจะไหวกับผมได้ยังไง กูชุบได้ครับนี่ไงสวัสดีจ้าและการชุบของผมเป็นการล้าง buff ด้วยนะฮะเรียบร้อยจบแบบง่ายๆเลยอย่าให้กูเอาจริงไหมเฮ้ยกูแค้นเดี๋ยวผมจะไปปั้นทีมเดธมาเพิ่มนะครับตอนนี้คือตัวละครผมมันยังไม่แข็งพอนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะรอบหน้ากูจะเอาทีมเดธมาตบมึงแน่ว่าแต่แล้วกูจะปั้นทีมนี้ทำไมวะสุดท้ายกูก็ใช้ทีมเดิมแม่งเอ้ยเปลืองตังค์ชิบหาย